สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ รีวิวอยู่นาอีกแล้ว ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม เอานี้ออก เอาไม่เป็นไร นี่อหย่างก่อเคียว อันเคียวชักตองแต่ ไม่อะไรนะเหล็กเคียวเหล็กแมงกานิส แมงกานิส ปีที่แล้วแม่โบต้ากับใส่มากคือกัน อันนี้จะพูดอีสานเด้อ ปีที่แล้วก็สั่งมา ปีนี้สั่งมาอีกแล้ว ปีที่แล้วสั่งมาอั่นก็เกี่ยวหญ้าในป่าพุทราเวลาแบบเร็วๆ มันจะเป็นเคียวยาวเลยทุกคนเดี๋ยวจะแกะไปด้วยพูดไปด้วยพอซื้อมาแล้วพี่สาวคนอยากได้ก็เลยยกให้เรา ปีนี้เลยก็เลยสั่งใหม่สั่งใหม่แล้วก็มีแบบว่าปักลิงก์แบบที่เราใช้เนาะทุกคน ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงเนาะแต่ว่าแม่ต้ารับประกันว่าไส้ดีไส้ดี อันนี้ตั้งใจเสียมาปาด ปาดหญ้าคู่ฝรั่งหลอกคล้องฝรั่งไงคู่ฝรั่งกิมจูเนาะหรือว่าไว้แต่แต่งกิ่งพุทรามันจะสะดวกมันจะแบบ มันจะไม่เหมือนในนั่น มันจะบ่เหมือนนั่นเคี้ยวสั่นปีที่แล้วแม่โบตาติดใจอยู่สั่งมาแล้วสองอันพี่สาวอยากได้ก็เลยยกให้เราเราก็เลยบ่สั่งใหม่ปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิสั่งใหม่อันนี้มันประโยชน์หลายอย่างเพราะว่าเราอยู่ในสวนต้นไม้หลายเนาะแต่งกิ่งง่ายง่าย แล้วก็ใส่อันเก้าล้านกับบอดีประมาณนี้พี่น้องแม่โบต้าจะปักลิงก์ให้นะคะทุกคนเขาห่อมาแบบอย่างแข็งแรงไม่ต้องกลัวนี่แต่คมมาก คมมาก ราคาก็แม่โบต้าจะปักลิงก์ให้เนาะไม่มีอันนี้ใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าดี <laughs> แต่ว่าดีดีคือดี เรียกว่าอะไรโอ้ยนี่ถอดได้แล้วเพิ่นจะหนาหนาๆเนาะทุกคนอันนี้คือล็อกอีกแล้วเหรอ โอ้ขยันบาดมือค่ะเด้คมมาก ความคมคือคมมาก เอออ่ะนั่น ได้เรื่องเลย ได้เรื่องเลย คมจริง ได้เรื่องเลย ได้แผลเรียบร้อย คมมาก โอ้ยเสียวละบัดนมือกระหลุย โอ้เฮงระวังเฮงหลุย ความคม อันนี้แบบหญ้าแก้ๆแห้งๆนะพี่น้องเอ้ยหญ้าแก้หญ้าแห้งหญ้าที่แก้ๆแห้งๆเนี่ยเพิ่นเขาห่อมาอย่างดีนะ แต่ว่าอันนี้จะเอียงไปนิดนึงเนี่ย ความคมเลิศแม่เอ๋ย คมมากเพิ่นพรมน้ำมันมาอย่างดี อันนี้ ประมาณนี้ทุกคน ด้ามสิแบบพอดี20เซนอันนี้ อันนี้สิแบบว่า20เซนใช้ถนัดมือ ไปลอกในคลองแม่ถ้าเกี่ยวห้อมก็สิสั่นโพด สิสั่นโพดแล้วก็กอหญ้ากอหญ้าแก่แล้วก็เครือ เครือผักบุ้ง เครือผักบุ้งสิลอกง่ายนี่ดี แม่โบต้าแนะนำใส่เด้อพี่น้อง ประมาณนี้ ราคาก็แล้วแต่สิมักอันเดียวหรือว่าสองอัน แม่โบต้าได้มาสิไปลอกคลอง คลองฝรั่ง สิไปถ่ายเบิ่งว่าก่อนลอกกับหลังลอกสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ไป สนใจกะปักลิงก์ตะกร้าแม่โบต้าได้เลยเด้อจ้า ทักไปเลย ส่งถึงบ้านสะดวกสบาย ขอบคุณค่ะ